คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผงสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอน หมู่บ้านฉันไม่สิ้นคนดี คุณลุงคุณป้าและทุกๆคนครับ เร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในครั้งนี้ผู้สมัครมีใครบ้าง มาดูได้ที่บอร์ดหน้าตลาดเลยนะครับ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆเลยนะครับ
ตายตายตายเฮียมีสุขของเจ๊ลงสมัครด้วยเหรอเนี่ย สงสัยเฮียมีสุขต้องได้เป็นอบตแน่ๆเลย เพราะเฮียมีสุขชอบช่วยเหลือคนอื่น ใครเดือดร้อนมีปัญหาก็ไปพึ่งพิงปรึกษาเฮียได้
ปองว่าลุงชื่นใจน่าจะได้เป็นมากกว่า เพราะลุงชื่นใจเป็นคนธรรมะธรรมโม เลือกลุงชื่นใจมาจะได้มาพัฒนาวัดวาทำให้กองกินพวกเราแน่นอน เลือกคุณนายใจลีเพื่องอ้วนลีกว่า เพราะคุณนายใจลีเป็นครูใหญ่โรงเรียนจะไล่ช่วยพัฒนาเล็กๆและคนในชุมชนให้มีความรู้ คุณนายใจลีทำไร่ไม่ไล่โม่ เท่าที่ฟังมาก็มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่ชอบอย่างเดียว ต้องออกมาใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ
ได้ยินแล้วก็อย่าลืมมาเลือกตั้งด้วยนะ ไม่อย่างนั้นถ้าไม่ได้คนดีๆมาปกครอง แล้วจะเสียใจเอาทีหลัง
อ้วไม่ลืมอยู่แล้วว่าแต่เจ๊เองเถอะอย่าลืมละกัง เลี้ยววังเลือกตั้ง พวกเราจะมาเป็นคนแรกเลยคอยรู้
พี่ทำดีครับ เห็นพี่ๆในตลาดกระตือรือร้นมาเลือกตั้งแบบนี้แล้ว ผมเองก็อยากไปเลือกตั้งด้วยเลยครับ
โตไปน้องกันได้เลือกแน่นอนเพราะการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของทุกคนครับ ไอ้ยะมาแต่เช้าเลยนะเจ๊ไข่
แล้ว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 ต้องรีบมาหน่อยเผื่อฝนตกรถติด มาเลือกเฮียมีสุขไม่ทัน เจ๊คงเสียใจแย่
ป่ะป่ะป่ะเราไปเข้าคูหากังเถอะ ง่อย <laughs> พวกเราตื่นเต้นจังเลยจ้าคนเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราทำอะไรผิดไปล่ะอายเขาแย่เลย
เราขับวินมอเตอร์ไซค์ในตลาดด้วยอ่ะพลาดไปโดนล้อไปอีกนานแน่เลยอ่ะนายทำดีช่วยพวกเราด้วยนะ
ป๋องแปงใจเย็นก่อนนะครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังวิธีการเลือกตั้งไม่ยากเลยครับ ป๋องแปง ดูเจ๊ไข่เป็นตัวอย่างนะครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ไปหากรรมการเพื่อตรวจสอบรายชื่อว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วรับบัตรลงคะแนน จากนั้นเดินไปที่คูหาเพื่อกากบาท เลือกผู้สมัครที่ต้องการจะเลือกลงในบัตร เสร็จแล้วให้นำบัตรไปหย่อนในหีบบัตรลงคะแนนด้วยตนเอง เรียบร้อยแล้ว ค่อยเดินออกมาครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แต่หากมีปัญหาอะไร น้องการคอยช่วยเหลืออยู่หน้าคูหาแล้วครับ
ขอบคุณมากจ้านายทำดี พวกเราเข้าใจขึ้นเยอะเลยอะ
งั้นพวกเราขอตัวไปเลือกตั้งก่อนนะจ๊ะ
เชิญครับ หมดเวลาการเลือกตั้ง
แล้ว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 ถึงเวลานับคะแนนแล้ว ขอให้เฮียมีสุขได้เป็นนายกอบตเถอะสาธุ
นั่ง กรรมการเริ่มนับคะแนนแล้วล่ะ
เฮียมีสุข
เฮ้
เย้
ลุงชื่นใจ
เฮ้
เย้
คุณนายใจดี
เย้เยี่ยมเยี่ยมลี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 
บัตรใบสุดท้าย เฮียมีสุข
เฮ้
เย้ เฮียมีสุขได้เป็นนายกอบตคนใหม่ของเราฮุเร่ฮุเร่
ยิ่งลีรวยนะอาเจไข่ถึงยังไงพวกเราก็ดีใจที่เฮียมีสุขไล่เป็นนายกอบตเพราะอีก็เป็นของเก่งไม่น้อยใช่ไหมพวกเราเฮ
เฮ้
มากมาย้หลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน
ท่านผู้ชมครับ คนดีในวิถีประชาธิปไตยนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ในสังคมครับ
เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น
ส่วนคนที่จะเป็นผู้นำ
ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
ก็ต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์
ท่ามกลางผู้คนมากมา
มีนโยบายที่ดีในการบริหารบ้านเมือง
ย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
สำหรับประชาชนอย่างเราๆ ก็ต้องใส่ใจในการเลือกผู้นำที่ดี และยอมรับความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
แผงสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ที่สำคัญ ต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ
สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.